หลังจากจ่ายค่ารักษาให้พ่อแล้ว ก็เหลือประมาณหกแสนครับ
อ๋อ
<laughs> อืม
ตงลี่ ถ้าพ่อแกยังมีชีวิตอยู่เราต้องเก็บเงินนี้ไว้จ่ายค่ารักษาเขา แต่ตอนนี้เขาจากไปแล้ว เราควรคุยกัน ว่าจะทำยังไงกับเงินนี้ดี พ่อแกเป็นพี่ชายคนโต ตามประเพณีบ้านเกิดของเรา พ่อแกต้องดูแลคุณย่าให้ดีนะ เพราะงั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะมาที่นี่เราคุยกับย่าแกไว้แล้ว ถ้าเงินค่าชดเชยของพ่อแกยังเหลืออยู่ ก็ควรเอาไป เป็นค่าใช้จ่ายของย่าแกไว้ดูแลท่านตกลงไหม เราก็ไม่อยากได้เงินหรอกนะ เรากลัวว่าแกจะยุ่งดูแลย่าแกไม่ได้ ย่าเขาก็แก่แล้ว ฉันก็เลยคิดว่าเราควรจะแบ่งเงินให้ย่าแกนะ
คุณป้า อย่าเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากทำแบบนั้น ผมขอคุยกับสเตลล่าก่อนได้ไหมครับ
ตงลี่ นี่มันเงินแกจะปรึกษาทำไม
โอ้จริงด้วย
เปล่าครับ มันก็แค่ ผมไม่อยากให้เงินกองอยู่เฉยๆ ผมเลยบอกให้สเตลล่าเอาเงินไปลงทุนให้ เอางี้ดีไหมครับ ผมจะถามเธอว่าเราเอาเงินออกมาได้ไหม
เจ้าเด็กนี่
โอ้ย
บ้าจริงเรื่องสำคัญแบบนี้ทำไมถึงไม่ปรึกษาเราล่ะ แกเอาเงินทั้งหมดนั่นไปไปให้ผู้หญิงคนนั้นเหรอ
คุณป้า อย่าเพิ่งกังวลไปสิครับ ผมไม่ได้ให้เธอ เธอแค่ช่วยผม เงินแค่นี้ไม่มีความหมายกับเธอหรอกครับ
เฮ้ย เฮ้ย
โธ่เอ้ย ตงลี่ ฉันพูดแบบนี้แกอย่าว่ากันนะ ถึงฉันจะไม่เคยเจอผู้หญิงคนนี้ แต่ฉันก็พอได้ยินอะไรมาบ้าง รู้ไหมว่าที่บ้านพูดถึงแกว่าอย่างไง
อะไรกันนะครับ
พวกเขาบอกว่าแกได้เป็นนักศึกษาแทนที่จะหาความสัมพันธ์ดีๆ แกกลับได้แฟนเออแก่ กว่าตั้งหลายปีอะ ยังไงก็เถอะพวกเขาไม่พูดอะไรดีๆเลย
ใครพูดแบบนั้นครับ
มันไม่สำคัญหรอกนะบอกมาว่าจริงหรือเปล่า
ไม่จริง สเตลล่าเป็นผู้หญิงที่ดี เธอทำงานเก่ง เธอเป็นคนน่านับถือมากนะ
ผู้หญิงที่ดีที่ไหนจะมาคบผู้ชายที่เด็กกว่าตัวเองเป็นรอบกันล่ะฮะ เธอต้องการอะไรจากแกกันแน่หรือแกต้องการอะไรจากเธอ
ไม่ใช่ทั้งคู่นั่นแหละ ผมอธิบายให้ป้าฟังไม่ได้นะกินกันเถอะครับ
เออเออเออนี่กินเถอะกินเถอะ
กินกินกินดูเหมือนฉันอยากกินอยู่ไหม ตงลี่ฉันขอเตือนนะคนในเมืองนะเจ้าเล่ห์เพทุบายแกยังเด็กอย่าไปหลงกลพวกเขาล่ะเชื่อฉันนี่เลิกกับผู้หญิงคนนั้นซะ แกต้องเลิกเดี๋ยวนี้เลย
คุณเว่ยครับตามที่คุณบอกไว้ผมสืบสวนเรื่องสามคนนี้แล้ว เลียเทียนเฉิงเข้าทะยานฟ้ากรุ๊ปเมื่อสองปีก่อน ในเวลาไม่ถึงปีได้เลื่อนขั้นจากผู้เชี่ยวชาญมาเป็นหัวหน้าทีมแต่ในแผนกไม่ค่อยมีอะไรดีๆพูดถึงเขาเท่าไหร่หลายคนร้องเรียนว่าเขาโหดเกินไป ยิ่งกว่านั้นบางคนยังเรียกเขาว่าธานอสด้วยอีกอย่างชีวิตส่วนตัวของเขาก็ธรรมดามากส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่บ้านไม่ก็ที่ทำงานครับ
หวังจิ้งคนนี้น่าสนกว่าเยอะค่ะ เธอได้เป็นหัวหน้าทีมตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ใช้ของแบรนด์หรูๆ แล้วก็ขับรถราคาแพง ถ้าไม่มาทำงานสายก็กลับเร็วประจำ คนแบบนี้ยังอยู่รอดในทะยานฟ้ากรุ๊ปได้ยังไง
นี่คือประโยชน์จากการมีพ่อทรงอิทธิพลพ่อของเธอเป็นผู้บริหารของทะยานฟ้ากรุ๊ป ในมือคุณเว่ยก็ยังมีสุยเจียโย เธอเข้าทะยานฟ้ากรุ๊ปหลังเรียนจบพึ่งพาได้และขยันผลงานอยู่ระดับปกติสามปีก่อนเธอได้เป็นหัวหน้าทีมบริการนอกจากที่ทำงานแล้วเธอมักจะใช้เวลากับแฟนเธอก็ไม่ได้มีงานอดิเรกอะไรเธอค่อนข้างมัธยัสถ์ครับ ดูเหมือนว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับแฟน
สุยเจโย ปัจจุบันเป็นหัวหน้าทีมบริการลูกค้าของทะยานฟ้ากรุ๊ป
หัวหน้าคะ หัวหน้า
ฉันฟังอยู่
ลุกขึ้นได้แล้วมากินอะไรหน่อย